สวัสดีนะคะ
พูดกับเอฟ ซี เก่ง เอฟ ซี รู้จักแม่ออฟเยอะ
กลับ นั่งรถกลับบ้านไปพอดี
พูดเสร็จปิดปุ๊บกลับบ้าน
วันนั้นฝนตกพี่อิสระก็เลยไปส่งที่บ้าน
มูลค่า
เอาเหรอ
ใช่
เป็นเพราะเรื่องวันนั้นเหรอ
ใช่
ตายแล้วผมขับรถไปส่งเนี่ยนะ
พี่หลวง
โอ้ยเนาะ
ตัวเป็นลูกหลานบ้าน
ติดตามไม่เห็นจะได้
กอก ก็มาแนะนำว่า
โอ้
ให้เรามาแต่งวิดีโอหลังบ้าน
บอกว่า
เพิ่มการโฆษณา เพิ่มฟังก์ชันที่มีความจำเป็นในการสร้าง
ไม่ไม่เกี่ยวเลย
อ่า
ก็ขับรถไปส่งถึงที่นั่นเอง
เราทำงานเราควรจะได้ราคา ห้า บาท
อ่า
แต่เราทำเสร็จเราได้ราคาบาทเดียว
ใช่
ไม่มีอะไรละค่ะก็คือ
มาตัดต่อให้มันเสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้เป็นห้าบาท
แต่ว่าถ่ายคลิปวิดีโอไว้นะคะ
ทุกวันนี้ได้แค่หนึ่งบาทหนึ่งบาทหนึ่งบาทอย่างเงี้ย
ไม่รู้น้าต่ายได้ทำไหม
โทรศัพท์แต่ละรุ่นมัน
ได้ทำได้ทำไหม
ทำทำอยู่ค่ะ
อ๋อทำทำจากเนี้ยเหรอ
เนี่ยเนี่ย
อ๋อใช่ใช่น้าต่ายใช่โฆษณาน้าต่ายเยอะอยู่ เห็นละเห็นละเห็นละจำได้ละ
เนี่ย ของของแม่ออฟไม่มีอะไรเลย
อิสระ
ไม่มีอะไรเลย
ขอเสียงน้าต่ายแน่น้าต่ายเพื่อนเพื่อนๆขอเสียงหน่อยเออ
บังเอิญจังเลยอ่ะ มามาหาแม่ใหญ่นะเนี่ย
อยู่เย็นเยอะเลย
สักพักก็จะลังกันแล้วเนี่ยไม่ได้ไปเพิ่งมาจากในเมืองไปซื้อกระเบื้อง
คุยเลยหนึ่งหมื่นด่วนด่วนๆวันนี้นั่นน้องแคทเขาบอกว่าให้คุยเลย จะดันให้หนึ่งหมื่นเลย
หนึ่งชั่วโมง
อ่าพี่วิโวสวัสดีนะคะ สวัสดี
โอ้ยตายแล้ว
สวัสดีพี่อวตารด้วยนะคะ มองตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวนะ
ไปไปไปดูหลาย ๆ ช่องครับเออไปดูหลาย ๆ ช่องได้เลย
ใครคะ
แอปแอปใช่แอป
ท่านโฆษณา
พี่เล็กบอกว่าคุณอิสระคะถามคุณหลวงมาไกลให้หน่อยว่าทำไมถึงมาไกลเป็นคุณหลวงมาไกลไม่ได้หรอคะ
ได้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 น้องแคทรีบรีบฝากเลยรีบฝากเลย
อ่าสวัสดีพี่ เอฟ ซี ทั้ง สองร้อยแปดสิบสาม ท่านนะคะที่มา
นี่นี่นี่เขาบอกว่าคุยยาวๆค่ะท่านทนายขา
สวัสดีพี่ทุกคนนะคะสำหรับพี่ เอฟ ซี ช่องแค
จะอ่านตรงนี้ไหมอ่านตรงนี้ไหมอ่าอ่านตรงนี้ก็ได้
ท
ต้องเปลี่ยนภาษาก่อน
ไม่ต้องนั่งหรอกยืนนั่นแหละ
ทำไมทำไมอันนี้เป็นภาษาไทย
ได้ยินได้ยิน
สวัสดีพี่พัฒน์พัชรีนะคะ
แล้วก็กดตรงนี้
พี่ไมเลิฟสวัสดีค่ะ
ค้างไว้อย่างนี้นะ
พี่โอสวัสดีนะคะพี่สุวรรณด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ
ชิป เนี่ยกดปุ่มนี้ กดนี้มันจะยกมันจะยกกระโดด
อ่า
เดี๋ยวให้ให้ลูกชายมา
ก็วันนี้ก็เดี๋ยว
แล้วก็ค่อยพิมพ์
เดี๋ยวฝากประชาสัมพันธ์พี่ เอฟ ซี ที่ได้เสื้อช่องแคทไปนะคะ ก็เดี๋ยวกลับจากกกอกนะคะ เดี๋ยวจะจัดส่งให้นะคะ
เอา
สวัสดีพี่นัทด้วยนะคะ
เราใครก็ได้เออเราใครก็ได้
พอพอเจอกล้องแล้วก็พูดไม่เก่ง
อย่างเงี้ยแล้วก็เคาะหนึ่งทีเว้นวรรคเคาะแล้วก็เปลี่ยนภาษาอีก
สวัสดีพี่ ที ที เอ เอ นะคะ สวัสดีพี่โอ๊ตด้วยค่ะ พี่นพราชสีห์ขอบคุณมากๆค่ะ
แล้วก็เอา
ฝากช่องทนายแคทแคทลอเยอร์ด้วยนะคะ
พอพานนี่เอาพี่หลวงมาไกลมากอย่างนี้เออตึ้งเห็นไหม
พูดไม่เก่งเหมือนพี่อิสระ
ใส่ไปเยอะ
พี่
คำว่าทนายแคทก็จะเด้งขึ้น
พิมพ์คำว่าทนายแคททนายแคทก็ขึ้นเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ เดี๋ยวอีกแป๊บนึงก็จะซ้อมรำกับ
นี่
พี่สาวปานด้วย
มันผมมีโรงเรียนไหนสอนเราดิ
สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
ใช่ไหม
น้าต่ายก็มาเจอ
เนี่ย
ตื่นเต้นนะคะ
ตื่นเต้นค่ะ
เมื่อเช้า
เห็นเห็นกล้องเยอะก็
เมื่อเช้านี้ไม่ทัน เพราะว่าทนาย
เมื่อเช้าไปไหน
ไม่ เพราะว่าไอ้ทนายไปถึงบ้านก็กลับออกมาไงนะแต่มาเร็วๆมาเร็วๆเดี๋ยวสายแล้ว ก็เลยไม่ได้เจอกัน เพิ่งมาเจอ เพิ่งมาเจอนะคะ
ขอบคุณพี่เล็กมากๆ
ไปซื้อกระเบื้องค่ะ ไปซื้อกระเบื้องปูพื้นในทำครัว
บ้านสวน
ไม่ใช่ค่ะ ในครัวบ้านยายสมควรเนี่ยค่ะ ยายทำครัวใหม่
บ้านเกิดอยู่ที่จังหวัดอุบลนะคะ
บ้านทุกคนต้องผ่านบ้านแม่สิบ้านแม่
แต่ไม่ค่อยได้กลับอุบลน่าจะนานแล้วสิบสิบกว่าปีแล้วไม่ค่อยได้กลับแต่ว่าจะกลับเทศกาลปีหนึ่งครั้งสองปีสามปี
ได้
เพราะว่าตอนนี้แม่แม่เขาอยู่ที่ระยอง
อ๋อ
แล้วก็ญาติญาติ
ปัดดาบหนีรีบมา
เป็นคนอีสานแท้
ก็ได้บาทเดียวตลอด
สมพ่อเขาเดินทางยังได้ไหมนะคะ
พี่ทำนี่สวัสดีค่ะพี่สันพุทธิสวัสดี
สอน เออมันตั้งตั้งกลุ่มตั้งอะไร
สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ช่องพี่อิสระนะคะคุณออยบอกว่า
ฝากฝาก
ทนายแคทไม่ไลฟ์สดเหรอคะไม่ได้ไลฟ์สดค่ะ
น้องแคทต้องฝากช่องนะฝากช่องฝากช่อง
ฝากช่อง
ฝากช่องน้องแคทเนี่ย
ฝากช่องทนายแคทแคทลอเยอร์ด้วยนะคะ
พิมพ์ภาษาไทยทนายแคทก็ขึ้นแล้วนะครับผม
ค่ะ
พิมพ์แค่ภาษาไทยทนายแคทก็ขึ้นช่องแล้วนะฮะ
ไม่มีรายได้เป็นที
ขอบคุณพี่ไมค์เลิฟค่ะ พี่พิมพ์บอกว่ากกอกมีสีสันในวันนี้นะคะพี่ไซฟุตดินสวัสดีนะคะ
ทีเนี้ยเรามาขั้นเสร็จทำปกแล้วก็บันทึกเข้าไปใหม่ มันมันก็จะเด้งเข้าไปที่หน้า YouTube ใหม่ คนก็อาจจะคนที่ไม่เคยดูก็มาคลิกดู
พี่แสงพิรุณสวัสดี
ครบหนึ่งพันวิวหนึ่งพันครั้งก็คิดเงินให้เรา
นะคะ อ๋อไม่ค่ะพี่แสงพิรุณนะคะอ่าแม่จำลองพูดภาษาภูไทยก็ต้องต้องต้องฟังนิดนึงเพราะว่าบางบางคำพูดภาษาภูไทยจะฟังไม่ค่อยชัด
แม่พยานมันไปทางอื่น
โอ้ยน้าตายเอ้ยสอนในบ้านน้ำกันเลยเนี่ย